ตัวนี้กำลังหัดขี่ Born to be wild Born to be wild นะพุ่นแล้ว คนละตัวเล็กตัวเล็กตัวอะไร พอ Born to be wild นั่นบักห่านี่ดูดู ลูกพี่ลูกพี่มัน Born to be wild เหมือนกันนะโอ้ยบักห่ามึงเอ้ย Born to be wild เฮ้ยเฮ้ยรุ่นแม่มึงนั่นบักห่าเนี่ย <laughs> แดกมันเอารุ่นแม่เอาดูดูดูห่าเนี่ย เอานี่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วมั้ง มันตัวผู้เหมือนกันโอ้ยเฮ้ยดูดูดู หมูเป็นหมันหมดแล้วเนี่ย มันตัวตัวเพศเดียวกันเพศเดียวกันเพศเดียวกันบักควย เพศเดียวกัน เฮ้ยเฮ้ย เพศเดียวกันเพศเดียวกัน บักปึก ดูดู เหมือนกันเพศเดียวกันโอ้บักปึกเอ้ย เอานั้นมันตัวเมียเอา เฮ้ย มันเขาขึ้นไม่ใช่เอาตัวตัวผู้เหมือนกันเอาตัวผู้เหมือนกันเอา โอ้ย น้องบักห่านี่ไม่ล้นเลย บิ๊กแบนจัดการพ่อมันจัดการ เอา พูดอะไร Born to be right บักปึกเอ้ย อันเดียวกันเพื่อเดียวกัน บิ๊กแบนจัดการบิ๊กแบนจัดการ บิ๊กแบนจัดการ บิ๊กแบนจัดการ สอนมันนี่ พ่อลูกกลัว บักปึกเอ้ย Born to be right อ่าเขาเราหลักเดิน rock rock and roll rock and roll ต่อเรียงเนาะ ยังไม่ออกเลยเหรอใครยังไม่ออกเลย อืม ฝาที่หน่อยเห็นกระทืบกูแน่นอนฝาข้าว <laughs> อ๋อไอ้นั่นปูให้นอนก็ไม่นอนนอน แล้วขึ้น บังแดดยิ่งดีเด้ น้ำรวย ผมไม่ชอบเศษกิ่งไม้แล้วเขาเอากิ่งไม้ออกอีกเนี่ยกิ่งไม้เล็กพวกเนี้ย ออกให้หมดเพราะมันอย่างเงี้ย คืออย่างนั้นเราก็ เห็นใจคือยิ่งเขาเขาไม่ชอบเดินบนกิ่งไม้ผม ถ้าเอากิ่งไม้ออกพวกเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่มันเป็นเรียบเรียบในหลักเป็นการเดินเนี่ย มันแหนอันนี้มันมันยาวเนี่ย มันยาวมันมันจะไปพันตีนเขาเนี่ยเขาจะ ไม่ไม่เล่นน้ำ แต่นี่จะ ดีแล้ว